ใช่ไหมคะ
ก็ วันนี้นะครับก็ผมเองก็ได้รับเกียรติจาก True นะให้เป็นพรีเซนเตอร์ของ True Gigatech Pro Life นะครับก็เป็นเน็ตไฟเบอร์อันดับหนึ่งนะฮะที่เร็วแรงแล้วก็เรียกว่าตอบโจทย์ให้กับประชาชนคนไทยที่หลายๆคนเนี่ยกำลังรอไม่ว่าจะเป็นความบันเทิงข่าวสารหรือว่า อะไรก็ตามแต่ที่มันอยู่รอบๆตัวคุณในการต้องการความเร็วจากอินเทอร์เน็ตผมว่า True นะฮะตอนนี้คือเรียกเป็นเบอร์หนึ่ง ครับ
ตอบโจทย์ในยุคนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะตัวพี่หนุ่มเองด้วย
แน่นอนฮะ ใช่ครับคือตอบโจทย์ในยุคนี้ครับแล้วก็เป็นอะไรที่ผมเองก็แบบรู้สึกแบบตื่นเต้นกับ True นะฮะที่ได้มีการติดต่อแล้วก็มีการพูดคุยกันมานานมากนะฮะ ไม่ต่ำกว่าประมาณสัก5 เดือน 4-5 เดือนอะในการที่จะแบบตกลงที่จะมาทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอันนี้ก็คือสามารถเลื่อนหาดูข่าวอะไรปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
โอ้โหจะเร็วมากครับเพราะว่า True เนี่ยเขาก็จะมีแบบอย่างเช่นเรื่องของTrue ID TV นะฮะก็จะเป็นการตอบโจทย์สำหรับคนที่มีทีวีอยู่แล้วแต่ว่าทีวีอาจจะแบบไม่ได้เป็นสมาร์ททีวี แต่ว่าพอกล่องตัวนี้เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับคุณสามารถดู ความบันเทิงแบบคอนเทนต์ต่างๆนานาแบบ ทั่วโลกได้นะครับรวมไปถึงพรีเมียร์ลีกด้วยก็มีฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่หนุ่มฝากละกันค่ะสำหรับคนที่สนใจอยากจะได้เน็ตที่เร็วเน็ตบ้านที่เร็วแบบ
ครับก็อยากจะให้เป็นครอบครัวเดียวกับ True Gigatech Pro Life นะครับก็อยากให้ลองมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วลองทดลองใช้ดูนะฮะและที่สำคัญที่สุดเน็ตเร็วแรงขึ้นแต่ราคาลดลงนะฮะอันนี้คือสำคัญมากเพราะว่าตอบโจทย์คนไทยอยู่แล้วครับ
พี่หนุ่มจริงๆในการเลือกพรีเซนเตอร์ของพี่หนุ่มมันต้องคิดหนักอะไรยังไงไหมคะด้วยความที่เราก็เป็น
โอ้โห ค
คนที่คนจับตามองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ือเยอะมากครับเยอะมากคือจริงๆแล้วถามว่าวันนี้มีติดต่อเข้ามาพอสมควรไหม ก็ยอมรับว่ามีติดต่อมาพอสมควรเลยแต่ว่าการที่จะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งแบบเราจะต้องเข้าไปทำจริงๆเนี่ยผมค่อนข้างจะแบบ กังวลใจนะแต่ถามว่าเงินใครก็อยากได้การที่แบบว่าเราได้เป็นพรีเซนเตอร์มันหมายถึงเงินที่เขาจะจ้างเราอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องเลือกรักษามาตรฐานของเราด้วยเพราะว่าหนึ่งคือปัจจุบันนี้เราไม่ได้มาแบบเล่นละครเราไม่ได้เป็นนักแสดงเราไม่ได้เป็นแต่เรามาเป็นผู้ประกาศข่าว
ค่ะ
เรามาทำงานทางด้านข่าวมาทำ hard talk ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับเราก็มีส่วนในการชี้นำสังคม เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่ เราชี้นำไปแล้วแล้วปรากฏว่ามันไม่ดีจริงๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะย้อนกลับมาหาเราอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันทำให้ต้องคิดเยอะทีเดียวในการที่จะรับอะไรสักตัวหนึ่งแต่ว่าอย่าง True อย่างเงี้ยคือแทบจะไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะเพราะว่าเขาเองก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับทางด้านความเป็นหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่ามันตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับ
เรียกว่าปฏิเสธไปเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ถามว่าปฏิเสธก็มี ก็ยอมรับว่ามีปฏิเสธครับ
อย่างปีนี้จะมีอะไรให้เราได้เห็นไหมครับพี่หนุ่มปีนี้หรือว่าพี่หนุ่ม
มีติดต่อเข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคือไม่ใช่หยิ่งนะอยากได้เงินนะแต่ขอแบบค่อยๆก่อนเพราะว่า ตอนนี้ผมก็มีแบบมาอยู่ประมาณ 2-3 ตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบไม่ได้อยากให้มันเยอะมากจนเกินไปเพราะว่ามันก็จะมีผลกระทบไปกับการทำงานของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนเลยมองว่าสูสีกับมดดำเลย
โอ้มดดำเยอะกว่าครับ
เออ
รายนั้นก็เยอะกว่านั่นก็เป็นแบบว่าเป็นเจ้าแม่ นะฮะ
แต่ส่วนใหญ่จะเห็น backdrop พี่หนุ่มนะคะพี่หนุ่ม
ผมไม่อยากมีอยู่ด้วย
เออแต่ไม่บัฟกันไม่ขิงกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ขิงนะครับก็คือไม่รับกันนะฮะเขาก็มีทางของเขานะครับแล้วก็สนับสนุนเขานะครับในการที่เขาแบบรับงานรับอะไรอย่างเงี้ยคือของมดดำเขาจะออกแบบอีกเขาเรียกอะไรอ่ะ อีกแบบนึงอ่ะคือเขาก็จะเป็นแบบออกแนวแบบว่าสดใสของเขาอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
กับงานผู้ประกาศตอนนี้มันก็เหมือนเป็นดาบสองคนสองคมเนาะพี่หนุ่มแบบ คนเชียร์แต่ว่าแรงแบบต่อต้านก็เยอะเหมือนกันคน
ถามความรู้สึกพี่หนุ่ม
บาง
มองว่า
ตอนนี้เลย
คนก็ไม่เข้าใจวิธีการทำงานของเราพี่หนุ่มจะรู้สึกยังไง
คือ คือจริงๆเนี่ยเราโทษใครไม่ได้ถูกไหมครับวันหนึ่งที่เราเดินเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วต้องบอกก่อนว่าผมเองอ่ะมาอยู่ในจุดที่ตัวเองก็ไม่เคยคาดฝันเหมือนกัน ถามว่ารู้ได้ไงว่าตัวเองมาอยู่ตรงจุดไหน มันเหมือนกับมีหลายๆคนเนี่ย พยายามแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะพยายามที่จะหวังในตัวเรา
คาดหวัง
นะฮะ คาดหวังในตัวเราคือคาดหวังตัวเราว่าอยากให้เราทำแบบนี้ให้เขาอยากให้เราทำแบบนี้ให้เขาอยากให้ทำแบบนี้ให้เขา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากทำให้ทุกคนเลยนะ คืออยากทำให้ทุกคนจริงๆคือถ้าเกิดวันนี้ผมเป็นผู้วิเศษนะผมก็อยากจะแบบดีดนิ้วแล้วก็สามารถเนรมิตในสิ่งที่หลายๆคนต้องการได้แต่ในความเป็นจริงอ่ะผมไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้ในให้กับทุกๆคนน่ะ การทำงานเนี่ยมันค่อนข้างจะสูง นะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี้ย มันจะมี2มุมมองเสมอถูกไหมฮะมีซ้ายมีขวาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองอ่ะเมื่อวันที่ไปอยู่ตรงกลาง แน่นอนครับว่าคนที่คาดหวังกับผมก็อยากให้ผมเนี่ย มาอยู่กับทางซ้ายให้มากหน่อยแล้วก็จัดการทางขวาอีกมุมก็มาอยู่ทางขวาให้มากหน่อยแล้วจัดการกับทางซ้าย เมื่อเราแบบไม่ได้อยู่ทางฝั่งไหนฝั่งหนึ่งอยู่ตรงกลางเราก็จะถูกว่า คุณเอียงมาทางนั้นคุณเอียงมาทางนี้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกประเด็นนึงทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นแรงสะท้อนกลับคือมันเป็นความคาดหวังของคนที่มีกับผม ผมไม่เคยมองในมุมลบนะ ผมก็จะมองในมุมบวกอยู่เสมอว่า ผมเข้าใจพวกเขาเขาคาดหวังกับเราแต่เราเองที่อาจจะผิดที่เราทำให้เขาไม่ได้ อะไรแบบนี้ฮะคือทุกคนน่ะอยากเป็นที่รัก ผมก็อยากเป็นที่รักของทุกๆคนแต่มันไม่สามารถที่จะ มีใครมารักเราได้ทั้งหมด คนมี100คนอาจจะรักเรา5คนเกลียดเรา5คนเราก็ happy ละ แค่ balance มันให้พออย่าไปถึงแบบว่า100คนเกลียดเราแบบทั้ง100อะไรอย่างเงี้ยเราก็คงจะรับไม่ได้อะไรแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งแบบเราเองก็ อยากจะบอกว่าผมเองมาอยู่ตรงจุดที่ผมเข้าใจทุกคนทุกคนคาดหวังกับตัวผมที่อยากจะให้แบบ ทำอันนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางอย่างผมก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับผมเองก็พยายามสุดความสามารถเหมือนกันถ้าอันไหนที่มันไม่ทำให้ไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยจริงๆ
อย่างล่าสุดเหมือนมันก็เหมือนเขาบอกว่าพี่หนุ่มอาจจะท้อจนอาจอยากจะเลิกทำรายการไปเลย
คือจริงๆแล้วถามว่าท้อไหมมันไม่ได้ท้อหรอกมันไม่ได้ท้อหรอกครับเพราะว่าเราอะเลือกที่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ แต่ถามว่ามันเหนื่อยไหม มันเหนื่อยเหนื่อยแต่ไม่ท้อถามเหนื่อยเพราะอะไรไม่ได้เหนื่อยกับการที่จะถูกคนนี้ว่าอย่างนี้คนนี้ว่าอย่างนี้คนนี้ ผมว่าผมแข็งแรงพอกับการที่จะต้อนรับคำด่าของคน ผมไม่ใช่คนน้ำเต็มแก้ว
ค่ะ
ที่ ใครพูดอะไรมาว่าอะไรมาแล้วผมต้องระเบิดหรือต้องแบบอะไรมาผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นผมเป็นเหมือนฟองน้ำ ที่แบบเวลาน้ำเข้ามาผมสามารถแบบซับน้ำเข้าไปได้ผมเข้าใจความรู้สึกของทุกๆคน แต่ถามว่าณวันนี้ เหนื่อยอะไรคือผมเหนื่อยทางร่างกายมากกว่า คือทุกวันนี้ผมนอนแบบเที่ยงคืนบางวันตีหนึ่ง ตื่นมาตี 5:30อย่างเงี้ยก็ต้องมาเตรียมข่าวดูกับอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหนื่อยตรงนี้มากกว่าแล้วพอรู้สึกว่าเราอ่ะไม่สามารถ ทำความคาดหวังให้กับหลายๆคนได้ในบางเรื่อง เราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมันยิ่งเหนื่อยเข้าไปอีกว่าคือเราก็แบบพยายามแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีแผนการเลิกทำไหมคะหรือจริงๆเลิกไม่ได้หรอกกับตรงนี้
อยากจะไปตรงนี้ต่อ
คือจริงๆก็ต้องบอกว่า ผมก็อยากทำงานไปเรื่อยๆอยากอย่างโหนกระแสผมก็อยากจะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ณวันนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ถามว่ายังต้องทำอยู่ไหม ก็คงยังต้องทำอยู่นั่นแหละนะครับแต่ถามว่างานเลี้ยงมันมีวันเลิกลาไหม มันก็ต้องมีวันเลิกลาวันหนึ่งถูกไหมฮะแต่ไม่ได้เป็นวันนี้
ครับ
เพียงแต่ว่าในบางครั้งเท่านั้นเองที่เรารู้สึกว่าโอ้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ๊ะเราอยู่ตรงไหนทำไมเป็นแบบนี้เมื่อก่อนชีวิตเราไม่ได้เป็นแบบนี้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
มีหลงทางหรือว่าสูญเสียความเป็นตัวตนอะไรไหมครับว่าเจอประเด็นเยอะๆในการทำงานทุกๆวันเลย
ไม่นะครับไม่ได้สูญเสียความเป็นตัวตนเพียงแต่ว่าเราแค่พยายามจะหาวิธีปรับจูนมากกว่าเราก็จะหยิบเอาสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยกำลังพูดถึงเราว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ทำแบบนี้ไม่เป็นแบบนี้เราก็จะหยิบตรงเนี้ย มาเป็นสิ่งที่เป็นกระจกในเราที่เราต้องมาแก้ไขมันต่อไปในครั้งหน้าครั้งต่อไปเราก็จะไม่ให้มันเป็นแบบนี้อีก อะไรแบบเนี้ย
ร้อยงานมีคนชมพลาดหนึ่งงานโดนตำหนิเยอะมากๆอะไรอย่างนี้พี่หนุ่มคิดยังไง
มันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมดาครับมันเป็นธรรมดาคือ ผมขออภัยนะผมคงต้องเรียนว่าพระพุทธเจ้าก็มีคนที่ตำหนิ ถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งทุกคนในโลกนี้ มันไม่มีใครที่แบบจะดีได้แบบ 100% น่ะมันก็อาจจะมีแบบพลาดบ้างพลั้งบ้างเผลอบ้างหรืออะไรบ้างเพียงแต่เราต้องกลับมาให้เร็วที่สุดเท่านั้นเอง
มีวิธีผ่อนคลายตัวเองยังไงพี่หนุ่มเพราะว่าเราทำงานหนักทุกวันเจอกระแสทุกวัน
อ่ะกับเรื่องสุขภาพตอนนี้คือพี่หนุ่ม balance กับมันได้หรือยังคะกับที่แบบเราก็มีปัญหาสุขภาพอะไรที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาสุขภาพก็มีอะครับเพียงแต่ว่าก็ตอนนี้ก็พยายามแบบว่า ดูแลตัวเองไปหาคุณหมออะไรเงี้ยคือวันๆหนึ่งการออกกำลังกายทุกวันนี้ก็ไม่มีเลยเพราะว่าเราไม่มีเวลาจริงๆ
ค่ะ
คือทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ แล้วกลับมาทำงานต่อแล้วก็เช้าคือชีวิตเราเป็นวนลูปอยู่อย่างเงี้ยประมาณ 5-6 วันจะมีแค่วันอาทิตย์เท่านั้นนะฮะที่ได้พัก
ค่ะ พยายามพักผ่อนให้มันได้มาก ขึ้นไหมคะหรือว่ามันยังยากอยู่
พยายามพักผ่อนให้มากขึ้นไหมมันไม่มีเวลา ในการพักเลย เออ
แล้วพี่หนุ่ม balance ชีวิตยังไงครับผมเพราะทั้งที่รู้ว่ามันต้องเจออย่างเงี้ยทุกๆวันอ่ะ เราจะ balance ชีวิตยังไง
balance ชีวิตยังไงเหรอ balance ไม่ได้
อ่ะ
ต้องไปค่ะ
หรือว่ามันเป็นวน loop มันเป็นวน loop กิจวัตรประจำวันไปแล้ว
แบ่งไปเหรอพี่
มันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วมันไม่สามารถ balance ตัวเองได้เลยเพราะว่าถามว่าเพราะอะไร ตี 5:30 6 โมงเราตื่นใช่ไหมตื่นเองปุ๊บเราทำข่าวปุ๊บไปอ่านข่าวเที่ยงเสร็จปุ๊บตอนเช้าเข้ามามีอาจจะมีประชุมบ้าง มีการพูดคุยกับแขกรับเชิญบ้างแล้วก็เตรียมข้อมูลอ่านข่าวเที่ยงเสร็จปุ๊บเข้าโหนกระแส ออกมาปุ๊บ อัดลูกค้าเสร็จปุ๊บประชุมต่อเสร็จปุ๊บไปถ่ายข่าวใส่ไข่ กว่าจะเสร็จปุ๊บค่ำมาปุ๊บก็หาลูกค้าหาแขกรับเชิญวันพรุ่งนี้อีก คือชีวิตมันเลยเป็นอยู่อย่างเงี้ยกว่าจะได้นอนก็จะดึกมาก มันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆทุกวัน มันก็จะเหลือแค่วันเสาร์อาทิตย์บางทีวันศุกร์เนี่ยโอ้โหดีใจจังเลยพรุ่งนี้ได้หยุดละ
หยุด
อะไรอย่างเงี้ย
ให้หยุดเรียน นักเรียน อ่ะจริงๆแล้วเวลาส่วนตัวกับครอบครัวเราต้องแบ่งยังไง
อะอย่างกับแบบให้มาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
มันแบ่งไม่ได้อะครับคือทุกคนมีหน้าที่ นะฮะมายูก็มีหน้าที่เรียนแม่เขาก็มีคนดูแลไปนะครับไปส่งไปรับไปอะไรกันไปถูกไหมฮะคือตัวผมเองก็มีหน้าที่ทำงานหาเงินนะฮะแล้วก็ พยายามช่วยเหลือสังคม มันทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองทุกคนต้อง manage งานหน้าที่ตัวเองให้มันได้เลยนะ
เขาเรียกหาเวลาจากป๊าป๊าบ้างไหมคะ
มายูเหรอครับมายูเป็นเด็กที่น่ารักตรงนี้คือเขาจะเข้าใจ
มาอยู่
นะฮะเราก็จะบอกว่าป๊าต้องทำงานนะป๊าอาจจะไม่ได้ไปรับเลยนะผมไม่เคยไปรับลูกเลยนะ คือพี่ไม่เคยไปรับลูกที่โรงเรียนพี่ไม่เคยไปส่งลูกที่โรงเรียน จนมายูอายุ7 ขวบไม่เคยนานๆทีที่แบบไปรับครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ เรา รู้สึกแย่ไหมกับลูกเราแย่นะเรารู้สึกเสียใจกับการที่เราแบบไม่ได้มีเวลาให้เขาเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ คือแน่นอนมันก็ต้องเป็นไปตามบริบทของชีวิตที่เราเลือกที่จะเป็น
ค่ะ
เราเลือกมาอยู่ตรงนี้แล้วเป็นแบบนี้แล้วอย่างเงี้ยมันก็จำเป็นต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าถือว่าเราโชคดีที่ลูกเราเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่
คือณวันนี้เขาคงเข้าใจแต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปเนี่ยเขาจะรู้สึกอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเราพยายามที่จะแบบหาเวลาไหม อยากแต่มันไม่มี จะให้ทำยังไงตอนเช้าจะไปส่งเขาก็ไม่ได้เพราะเราก็ต้องทำงานแล้ว กลับมาเขาหลับไปแล้วอย่างเงี้ยบางทีมันก็ มันชีวิตมันอยู่อย่างนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือวันหยุดก็คือจะให้เขาเต็มๆไหมพี่หนุ่มถ้าเกิด
ใช่ครับแต่บางวันก็ไม่เต็มเหมือนกันก็มี อะไรอย่างเงี้ยฮะ
พัฒนาการน้องเป็นยังไงพี่หนุ่มในความรู้สึกพี่หนุ่มแบบว่า
มาอยู่เหรอครับ
เออเขาเป็นไปตามวัยของเขาหรือเปล่าหรืออะไร
ก็คงอย่างนั้นมั้ง
เออ
คือก็คงเป็นไปตามวัยอะฮะแต่ว่าเขาจะเป็นเด็กที่ชอบแบบพวกอย่างเงี้ยไอทีชอบอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบเป็นอยากเป็นโปรแกรมเมอร์อยากจะสร้างเกมเองอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเด็กทั่วๆไปอะครับเขาจะเป็นแบบเด็กที่แบบอาจจะไม่ค่อยได้ใฝ่เรื่องของอยากจะเล่นดนตรีอยากจะเล่นกีฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีเขาจะแบบไปทางด้านแบบคอมพิวเตอร์วาดรูปอะไรของเขาอย่างเงี้ย
แต่ก็เห็นเริ่มรักสวยรักงามมีแบบไปทำสีกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อห่วงไหมคะ
ก็คงมีอย่างนั้นบ้างแหละครับคือตามสไตล์ของเด็กผู้หญิงนะฮะมันก็เป็นการพอเขาโตขึ้นไปมันก็มีพัฒนาการในการที่แบบอยากจะสวยอยากจะงามอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะห่วงเขาไหมคะแบบ
ห่วงไหมเหรอฮะ
ความ
เป็นธรรมดาเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องห่วงนั่นแหละครับแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่เลือกชีวิตของเขาเอง คือเพราะคนทุกคนมีสิทธิเสรีภาพไม่ว่าจะโตจะเด็กอะไรทุกคนมันก็อย่างทุกวันนี้พี่ก็แบบ รูปมายูจะลงรูปหนึ่งพี่ก็ต้องขออนุญาตเขาว่ามายูป๊าขอลงรูปนี้ได้ไหมลูก คือถ้าเขาไม่ชอบเขา7 ขวบเขาไม่ชอบก็ไม่เอาไม่อยากให้ลงก็เราก็ไม่ลงแต่อันไหนที่ลงที่เห็นว่าลงเนี่ยคือขอแล้ว เราจะไม่ลงไปเลยโดยที่แบบให้เขากลับมารู้สึกว่าเฮ้ย หนูไม่ชอบอะไรเงี้ยมันเหมือนกับไปละเมิดสิทธิ์เขาอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ทำ
โอเคค่ะ
นะ
เนาะ
อ๋อ โพสต์ยาวๆโพสต์ยาว
อ๋อ คือจริงๆไอ้ที่โพสต์มันไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะคือแค่พูดลอยๆนะพูดลอยๆว่า สังคมตอนนี้ มันก็ค่อนข้างจะแบบ มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย คือการที่เราลงแบบนั้นเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยเราชอบบทความนี้ที่ทางคุณทรนงศรีเชื้อเคยลงเอาไว้ในปี62แล้วเราอะ ก๊อปปี้เอาไว้ตั้งแต่ปีนั้นเลยแต่ไม่เคยได้ใช้ ก็นั่งคือเป็นคำพูดที่เราชื่นชอบตั้งแต่วันนั้น แล้วก็ดูแบบก็เวลาเราเปิดผ่านก็จะเห็นไอ้สิ่งที่เราก๊อปปี้เอาไว้เนี่ยแหละจนวันหนึ่งมันมีโอกาสที่เราได้ลงเพราะเรารู้สึกว่าในบางเรื่องอ่ะมันตรงกับสถานการณ์ในทุกวันนี้จริงๆคือ ถ้าเกิดคุณ ถ้าคุณแบบ ไปโอนอ่อนกับคนที่ไม่ดีคนที่เลวเนี่ย คุณเองเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนเขาก็ได้ อะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่งแบบคุณต้องอย่าก้มหัวให้กับคนที่ไม่ดีอ่ะ คนที่เลวอะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องแบบ มันเหมือนเป็นการเตือนตัวเองด้วย
แต่ไม่ได้มีหมายแต่ว่ามีนัยยะไปถึงแหล่งข่าวคนไหนอะไรยังไง
ก็แหล่งข่าวไม่ได้เป็นแหล่งข่าวนะแต่ว่า ก็ผมว่ามันก็อาจจะมีคนที่เป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็ได้มองตัวเองกับคำพูดของผม อะไรอย่างเงี้ยคือบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยกูหรือเปล่าก็พูดลอยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้หมายว่าไม่ได้หมายถึงอยากให้ใครดิ้น แต่ถามว่าเห็นคือเราทำข่าวไงเราก็จะเห็นว่าคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นแบบไหนคนนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ไงเราก็แค่พูดไปลอยๆถ้าเกิดว่าเขาหยิบไปใช้มันก็จะดีกับชีวิตเขาเท่านั้นเอง
แต่คนก็ยังให้กำลังใจพี่หนุ่มก็เยอะมากๆเหมือนกันอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะ
คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมกระแสนี้ออกมา
แบบห่วงพ่อห่วงพ่ออะไร feel แบบนี้
ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะครับก็อย่างที่บอกแหละครับว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่ะอยากเป็นที่รัก
เออ
อยากเป็นที่รักของทุกๆคน แต่มันก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้อยู่แล้วมันมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดคนที่ไม่ชอบ เขาก็มีมุมมองของเขาถูกไหมฮะแล้วเขาก็ไม่ได้ผิดด้วยนะที่เขาจะแสดงความคิดเห็นเพราะอะไรเพราะว่า วันนี้ผมไม่เคยฟ้องใครที่มาว่าผม ถามว่าเพราะอะไรเพราะผมมองว่า ในเมื่อวันหนึ่งเนี่ยเรามาอยู่ตรงพื้นที่นี้แล้ว แล้วเราเนี่ยต้องใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยในการ หรือโซเชียลเนี่ยในการดำเนินชีวิตในการทำงานเนี่ยมันเหมือนเราก้าวขาเราโดดเข้าไปในนั้นแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีบ้างที่คนจะต้องไม่เห็นด้วยกับเราเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรอ่ะเขาก็แสดงความคิดเห็นไปเราก็แค่ รับมันไว้แล้วก็ไปแก้ไขปรับปรุงตัวผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนไทยเป็นคนน่ารัก อะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดเราผิดเราก็ขอโทษ ใช่ไหมฮะแล้วเราก็จะแก้ไขตัวเองผมว่าเขาให้อภัย ดีกว่าคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไรแล้วก็ยังเถียงแบบข้างๆคูๆอันนั้นน่ะคนไทยจะไม่ให้โอกาสคุณอีกเลย
โอเคพี่หนุ่มขอบคุณมากครับ
ครับ